เอาแล้วเอาแล้ว เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยว แหงออกนอกหรือ พี่เวงเขาพี่
ไปนะวะ
เด้เด้เด้
โอ้
เห็นอยู่
ไงนึง โอ้ยเป็นแน่
โอ้ย โอ้ยมันดีนได้ปะ สั้นเลยไหมคอยจับตัวนั้นเจ้าเกาะ เห็นอะไร
อุ้ย
มันดีนก็บริถือเด้อ มาไหม น้องมึงเลยวะเฮ้ย ปลายาง โอ้
โอ้ยเป็นโอ้ยเป็น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะพาเดี๋ยวขึ้นก่อน สอดลงเดี๋ยวตับเลย เลย
อุ้ย
Very good.
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม3 โล 4 โลมีไว้
มาแล้วบักไงนึง
โอ้ปวดแขนกับบ่ได้ เอาแล้วพี่น้องเอาแล้ว ไงบักไง
ขืน
ตีมากเดียว
โอ้ใครแต่ชายบุกขา ครับเอามีปะ